สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วง Knowledge House บ้านแห่งความรู้ค่ะ และแน่นอนนะคะ กลับมาพบกันเราก็มีสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับห้องแรกในวันนี้นะคะ อาจารย์ราเชนรอคุณผู้ชมอยู่แล้ว จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นไปพบกับห้อง English Room กันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงของ English Room ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ในคราวที่แล้วได้เกริ่นให้ท่านผู้ฟังได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของการทักทาย ซึ่งเราจะใช้ช่วงเวลาเป็นตัวกำหนด เช่น Good morning ก็คือสวัสดีตอนเช้า หรือที่เรียกว่าอรุณสวัสดิ์แต่คนไทยเราก็ไม่ได้พูดว่าอรุณสวัสดิ์เราก็จะพูดคำว่าสวัสดี แต่พอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องระบุนะครับว่าสวัสดีตอนเช้า ตอนกลางวัน ตอนเย็น หรือจะราตรีสวัสดิ์ที่เป็นการบอกลาก่อนที่จะเข้านอน เราจะมีคำว่า good morning ซึ่งหมายถึงสวัสดีตอนเช้า good afternoon สวัสดีตอนบ่าย good evening สวัสดีตอนเย็น แล้วก็ good night ก็เป็นการกล่าวราตรีสวัสดิ์ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่เป็นการกล่าวอำลาเลย ก็คือคำว่า goodbye goodbye ในการทักทายโดยใช้ช่วงเวลาเป็นการเกริ่นนำเราคงไม่พูดแค่ good morning แล้วก็หายไปนะครับ
Video tutorial with voice included.
หรือหมดไปเราจะมีคำอื่นที่เป็นการทักทายพูดคุยเพื่อให้การสนทนานั้นดำเนินต่อไปได้ ท่านผู้ชมก็อาจจะกล่าวหลังจากที่พูดว่า good morning และเราก็อาจจะพูดบอกว่า how are you how are you ก็จะถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีหรือนะครับ how are you เราสามารถเติมชื่อของผู้ที่เราพูดคุยด้วยนะครับถ้าเป็นบุคคลที่ยังไม่คุ้นเคย เราก็อาจจะพูดได้ว่า เช่น Good morning. How are you, Mr. John? หรือ Mr. สมศักดิ์หรือ Miss สมศรีเป็นต้นนะครับ เราก็จะใช้คำว่า how are you ที่เป็นการถามว่าเป็นยังไงบ้าง เราสามารถเลือกใช้อีกประโยคหนึ่งได้นะครับ ก็คือคำว่า how are you doing? How are you doing? ดังนั้นเวลาทักทายนะครับ จะช่วงเวลาใดก็ตาม Good morning. How are you, Mr. John? หรือ How are you doing, Mr. John? คำตอบนะครับ เวลาคนอื่นเขาถามเราในลักษณะเดียวกันเนี่ยนะครับเขาถามว่า how are you หรือ how are you doing เราก็อาจจะตอบว่า fine fine อันนี้เป็นสั้นๆนะครับ เป็นวลี ถ้าตอบให้เป็นประโยคสมบูรณ์ก็เป็น I am fine. I am fine. นอกจากจะพูดว่า I am fine แล้วเนี่ย เรายังจะพูดคำอื่นๆได้อีก เช่น fine good wonderful ก็จะมีคำอีกหลายคำนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นเราเอากันแค่ 3 คำก่อนก็พอนะครับ How are you? เราก็ตอบว่า I am fine หรือ fine เฉยๆ ก็ได้นะครับ นอกจากนี้แล้วในการทักทายนะครับอย่างเช่น A พูดทักทายเรานะครับ Good morning, Mr. Rachen. How are you? หรือ How are you, Mr. Rachen? ผมก็จะตอบไปว่า I am fine. I am fine. แล้วก็มีคำว่า thank you เสริมเข้าไปด้วย เพราะว่าเป็นมารยาทของการพูดคุยทักทายของฝรั่งนะครับ หรือบุคคลที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร พอเราตอบว่า ฉันสบายดี ขอบคุณ แล้วก็เราก็ต้องถามกลับไปยังคนที่ถามเราด้วยนะครับ เพื่อแสดงความมีน้ำใจ เขาอุตส่าห์ถามเราแล้วว่าเราเป็นยังไงบ้าง เราตอบเข้าไป และเราก็ถามเขาต่อไปว่า and you? And you? เพราะฉะนั้นมันจะเป็น pattern ของการทักทายนะครับ Good morning, Mr. Rachen. ผมก็จะตอบว่าเขาอาจจะถามต่อไปว่า How are you? How are you? ผมก็จะตอบว่า I am fine, thank you. And you? And you? เขาก็จะตอบในทำนองเดียวกันนะครับว่า I am fine. I am good. I am wonderful. ดังนั้นในการทักทายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะมี pattern รูปแบบ โดยมีประโยคสั้นๆ หรือเป็นวลีสั้นๆ ในการพูดคุยกัน ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราสนทนาภาษาอังกฤษ เราใช้วัฒนธรรมของเจ้าของภาษาเป็นตัวสื่อสาร ดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการใช้วัฒนธรรมของคนไทยเข้ามา เช่น คนไทยเวลาเจอกันเนี่ยมักจะถามว่าอ้าวเราจะทักทายว่าสวัสดีครับไปไหนมาหรือนั่นคือสิ่งที่คนไทยมักจะถาม เพราะฉะนั้นเราจะไปถามแบบนี้กับชาวต่างชาติหรือฝรั่งที่มีวัฒนธรรมแตกต่างจากเราในลักษณะเช่นนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเรารู้ภาษาแล้วเราก็พูดคุยกับเขา พอเราเจอหน้าสมมุติเจอหน้าจอห์นเราคุยกับจอห์นว่า Good morning, how are you, John? จอห์นก็ตอบเรานะครับ I am fine, thank you, and you? แล้วก็ถ้าเราเป็นคนไทยเองเราจะไปถามจอห์นว่า Hello John หรือ Good morning John, where are you going? คุณกำลังจะไปไหนหรือ ถามเช่นนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว เขาจะไปไหน จอห์นจะไปไหนก็เรื่องของจอห์นไม่เกี่ยวกับเรา ดังนั้นวัฒนธรรมของคนจีนก็จะถามพูดคุยทักทายว่ากินข้าวมาแล้วหรือยัง
Video tutorial with voice included.
คนฝรั่ง เนี่ยก็จะถามเกี่ยวกับสุขภาพ How are you? คุณเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า ส่วนคนไทยก็มักจะถามเรื่องของบางครั้งเนี่ยดูเป็นเรื่องส่วนตัวมาก เช่น สวัสดีคุณสมศักดิ์จะไปไหนหรือนะครับ ดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงสิ่งพวกนี้นะครับ เพราะว่าเป็นความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม ซึ่งถ้าเราไปพูดกับฝรั่งหรือเจ้าของภาษาอังกฤษเองเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเป็นการไม่สุภาพ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ดังนั้นขอทบทวนนะครับว่า pattern รูปแบบของการทักทาย เราใช้ช่วงเวลาเป็นตัวเกริ่นนำ Good morning, how are you, Mr. John? จอห์นก็จะตอบว่า I am fine, thank you, and you? เราก็จะตอบกลับไปว่า I am fine, thank you นะครับ เพื่อที่จะนำเข้าสู่การพูดเรื่องอื่น ๆ ต่อไปได้ ดังนั้นฝรั่งเนี่ยไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จัก หรือชาวต่างชาติเรารู้จักหรือไม่รู้จัก ถ้าสมมุติว่าอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือเข้ามาเยี่ยมเยียนที่บ้านของเรานะครับ เราก็จะสามารถทักทายโดยการใช้ good morning, good afternoon, good evening แล้วก็ตามด้วยข้อความว่า how are you, how are you? ถ้าเรารู้จักคนคนนั้นเราก็ใส่ชื่อเข้าไปข้างท้าย How are you, Mr. สมศักดิ์ แล้วก็ สมศักดิ์ก็จะตอบว่า I am fine, thank you, and you? เราก็ตอบในทำนองเดียวกันว่า I am fine, I am good, I am wonderful แล้วก็ thank you แล้วก็จะจบการสนทนาที่เกี่ยวข้องกับการทักทายเพียงเท่านี้นะครับ หมายถึงในรูปแบบของมัน ก็จะจบลง ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะ เข้าใจแล้วก็สามารถที่จะฝึกได้นะครับ จะมี pattern ของ รูปประโยค Good morning แล้วก็ เราก็ถามต่อไปว่า How are you, Mr. John หรือ Mr. สมศักดิ์ แล้วก็จะตอบว่า I am fine หรือ I am wonderful หรือ I am good แล้วก็เราก็ถามคนที่ถามเรา กลับไปว่า and you แล้วคุณล่ะเป็นอย่างไรบ้าง เขาก็จะตอบในทำนองเดียวกันนะครับ ก็เป็น I am fine, I am good, I am wonderful หรือจะตอบสั้นๆ โดยใช้คำว่า fine, good, wonderful ก็ได้ครับ ก็หวังว่าการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในวันนี้คงไม่ยากเกินไปสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ก็ คงจะได้ฝึกเวลาเรามี ชาวต่างชาติมาเยี่ยมเยียนเราที่บ้าน หรืออาจจะอยู่ในที่ทำงาน เราก็ใช้คำทักทายพวกนี้ในการเกริ่นเป็นการสนทนา แล้วก็ต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงของ English Room ก็จะ
Video tutorial with voice included.
หมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมจะได้พบกับน้องฝ้าย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระความรู้ที่อาจารย์นาเชนนำมาฝากกันในวันนี้ และต่อไปค่ะหมอเฟรมจะนำอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันไปเรียนรู้กับห้องเพชรรูมเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Pet Room ครับในคราวที่แล้วนะครับผมได้นำความรู้เกี่ยวกับการเลือกสุนัขให้กับทุกท่านไปนะครับแต่คราวนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปซื้อสุนัขกันครับ ครับการเลือกซื้อสุนัขนะครับหลายๆท่านเนี่ยจะเลือกซื้อสุนัขได้จากหลายๆที่หลายๆแหล่งนะครับอย่างเช่นตลาดนัดสัตว์เลี้ยงหรืออาจจะเป็นซื้อจากฟาร์มนะครับหรืออาจจะไปซื้อกับเจ้าของสุนัขโดยตรงทีนี้เนี่ยทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะครับการเลือกซื้อสุนัขจากตลาดนัดสัตว์เลี้ยงเนี่ยข้อดีก็คือว่ามีสุนัขให้ท่านเลือกมากมายเลยครับอาจจะมีหลากหลายพันธุ์ด้วยแต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าตลาดนัดเนี่ยมักจะเป็นที่ที่แออัดนะครับแล้วก็ มีเชื้อโรคเนี่ย สะสมอยู่เยอะมากเพราะนั้นมีโอกาสที่ลูกสุนัขของท่านนะครับจะติดโรคมาจากตลาดนัดได้ครับครับการเลือกซื้อจากฟาร์มนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะค้นหาข้อมูลของฟาร์มนะครับจากทางอินเทอร์เน็ตได้ซึ่งข้อมูลของฟาร์มเนี่ยจะมีลงอยู่ในทางอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่ฟาร์มทุกฟาร์มเนี่ยจะมีข้อมูลทุกอย่างลงไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์สุนัขอะไรนำมาจากที่ไหนนะครับมี ราคาเนี่ยอาจจะไม่ลงต้องโทรถามฟาร์มโดยตรงแต่ที่แน่เนี่ยที่ตั้งฟาร์มต่างๆนะครับอยู่ที่ไหนบ้างทุกท่านก็ search หาได้ทางอินเทอร์เน็ตครับผม จากการซื้อของฟาร์มนะครับ เมื่อเราไปเดินทางไปถึงฟาร์มนะ
Video tutorial with voice included.
ครับเราควรจะดู ใบอนุญาตการจัดตั้งฟาร์มนะครับ ว่ามีหรือไม่นะครับ แล้วก็ดูพื้นที่ในการเลี้ยงนะครับ ให้เขาพาชมได้ว่าพื้นที่ในการเลี้ยงของเขาเนี่ยเป็นยังไงพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มนะครับ ว่าเขามีลักษณะนิสัยยังไง เพราะว่าลูกสุนัขเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ยอยู่กับเจ้าของฟาร์มด้วยนะครับ ถ้าเจ้าของฟาร์มดูแลเอาใจใส่อย่างดี ลูกสุนัขที่ท่านทุกท่านจะเอาไปเนี่ยก็จะมีความสุขมีสุขภาพที่ดีครับผม และที่สำคัญนะครับ ขอดูใบ pedigree ด้วยว่าลูกสุนัขนั้นน่ะ เกิดมาจากพ่ออะไรแม่อะไรมาจากไหนนะครับ ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือว่าการที่เราไปขอซื้อจากเจ้าของสุนัขโดยตรงครับ ช่องทางนี้ดีอย่างที่ว่า เวลาเราเข้าไปถึงที่เนี่ยเราเห็นเลยนะครับ ว่าสุนัขเนี่ยอยู่ยังไง เจ้าของเป็นยังไง และส่วนใหญ่ช่องทางนี้นะครับ มักจะไม่มีการหลอกลวงเกิดขึ้นครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของสุนัขเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รักสุนัขอยู่แล้วครับผม ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านได้สุนัขมาแล้วนะครับ ท่านควรพาสุนัขของท่านเนี่ยไปหาสัตวแพทย์ครับ เพื่อทางสัตวแพทย์เนี่ยจะได้ทำการตรวจร่างกาย เช็คระบบต่างๆของสุนัขนะครับ ทำการถ่ายพยาธิให้สุนัข และก็รวมถึงการนัดหมายทำวัคซีนต่อไปครับ เมื่อสัตวแพทย์นะครับนัดสุนัขของท่านนะครับให้มาทำวัคซีนเนี่ยในช่วงระหว่างที่การทำวัคซีนตรงนั้นนะครับ ขอแนะนำอย่างหนึ่งครับ อย่าพาลูกสุนัขของท่านเนี่ยไปไหนมาไหนกับเราตลอดนะครับ เป็นช่วงหนึ่งที่เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลูกสุนัขเนี่ยอ่อนแอที่สุดนะครับ การที่ทุกท่านนะครับนำลูกสุนัขติดตามตัวท่านไปตลอดเวลานะครับ จะเพิ่มความเสี่ยงในการติดโรคให้กับสุนัขมากขึ้นครับ เนื่องจากโรคของสุนัขเนี่ยมีอยู่ในทุกที่นะครับ หลายท่านเนี่ยมักจะนึกถึงแต่วัคซีนเรบีหรือโรคพิษสุนัขบ้าอย่างเดียวครับแต่จริงๆแล้วนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีวัคซีนอยู่หลายชนิดครับ วัคซีนที่ผมแนะนำให้ทำเพิ่มนะครับคือวัคซีนรวมครับผม ซึ่งจะรวมโรคหลายๆโรคนะครับที่จะเป็นอันตรายกับลูกสุนัขของทุกท่านนะครับ เพราะว่าโรคเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสทำให้ลูกสุนัขของท่านเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะครับ ในคราวหน้านะครับ เราจะมาพูดเรื่องวัคซีนรวมครับ ว่าในวัคซีนรวมนั้นน่ะมีการป้องกันโรคอะไรบ้าง และมีโรคอะไรบ้างเนี่ย อาจจะทำให้ลูกสุนัขของท่านเนี่ยเสียชีวิตได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เวลาในช่วงเพชรรูมของเราหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมก็คงทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าวิธีการปฏิบัติตัวในการเลือกเลี้ยงสุนัขต้องทำอย่างไร ต่อไปเราไปเรียนรู้ทริคเล็ก ๆ ในการเลือกซื้อรองเท้ากันบ้างดีกว่า กับห้อง Personality Room ค่ะ ปกติแล้วคุณผู้ชมมีหลักอะไรในการเลือกซื้อรองเท้าคะสำหรับวันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากกันสำหรับทริคเล็ก ๆ ในการเลือกซื้อรองเท้าค่ะ รองเท้าของเรามีหลายรูปแบบใช่ไหมคะ สาวๆ เห็นที่ร้านอาจจะหาไม่เจอเลยว่าคู่ไหนเนี่ยเหมาะกับเรา วันนี้เรามาบอกกันเลยค่ะ สำหรับรูปแบบแรกก็คือ รองเท้าแบบนี้นะคะ เราเรียกว่ารองเท้าแฟลตบัลเล่ค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆนะคะ ที่มีข้อเท้าเล็ก และถ้ายิ่งขาเรียวสวยก็ยิ่งดีค่ะ แต่สาวๆคนอื่นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะรองเท้าสไตล์นี้หุ่นไหนก็ใส่สวยได้ค่ะ ลอง match ให้เข้ากับกระโปรง หรือกางเกงยีน slim slim น่ารักไม่ใช่เล่นเลยนะคะ ต่อไปเป็นรองเท้าหัวเปิดค่ะ รองเท้าที่มีหัวเปิดเป็นสไตล์ที่ไม่ว่ารูปร่างจะเป็นแนวไหนก็ใส่ได้หมด แต่ที่ห้ามลืมเลยนะคะ คือสาวๆที่เลือกรองเท้าสไตล์นี้ไปใส่เที่ยว อย่าลืมไปทำเล็บก่อนนะคะ ต่อไปรองเท้าหัวกลมค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆที่มีหุ่นค่อนข้างสูง และถ้าใครที่มีขายาวมากๆ รองเท้าหัวกลม จะช่วยทำให้ขาคุณดูเรียว และยิ่งทำให้ฝ่าเท้าเนี่ยดูเล็กลงเหมาะสมมากๆเลยค่ะ ต่อไปมาดูรองเท้ารัดข้อกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับรองเท้ารัดข้อค่ะ รุ่นไหนที่มีสายรัดข้อจะเหมาะสำหรับสาวๆที่มีข้อเท้าเล็กและขาเรียว เวลาใส่รองเท้าสไตล์นี้จะช่วยเน้นช่วงข้อเท้า สาวๆที่คิดว่าตัวเองขาใหญ่ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ต่อไปรองเท้าส้นเตารีดนะคะ รองเท้าส้นเตารีดจะทำให้คุณดูสูงขึ้น และดูเท้าเรียวมากขึ้น เพราะฉะนั้นสำหรับสาวๆที่ต้องการเพิ่มความสูงให้กับรูปร่าง รองเท้าส้นเตารีดถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยล่ะค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมก็คงมีข้อมูลดีๆ ไปใช้ในการเลือกซื้อรองเท้าแล้วใช่ไหมล่ะคะ
Video tutorial with voice included.
สำหรับผู้ชมท่านใดนะคะที่มีข้อแนะนำหรือข้อติชมรายการ สามารถส่งข้อมูลมาได้ค่ะที่ knowledgehouse_ict@hotmail.com สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ